สวัสดีค่ะ เจี๊ยบค่ะ คิดถึงทุกๆคนจังเลย วันนี้นะคะเจี๊ยบตัดสินใจที่จะเข้ามาทำไลฟ์ใน Facebook Live Stream เพื่อที่จะบอกทุกๆคนนะคะว่าคิดถึงเป็นที่สุด ช่วงนี้เจี๊ยบมีภารกิจบางอย่างที่ ที่ต้องชะลอการตัดต่อคลิปวิดีโอในเรื่องของการสอนเรื่องของพลังจิตสักพักหนึ่งนะคะ พอดีว่างานที่สวิตเซอร์แลนด์ช่วงนี้ มีงานเข้ามาหลายอย่าง งานนวดแล้วก็งาน ในเรื่องของการทำงานผ่านออนไลน์ ก็เลยต้องพักการตัดต่อคลิปวิดีโอหรือการสอนไว้สักพักหนึ่งให้พร้อมมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวเจี๊ยบจะทำวิดีโอแบบ แบบจัดเต็มมาฝากทุกๆคนนะคะ แต่อยากมาตอกย้ำมาให้กำลังใจทุกๆคนว่า สำหรับการฝึกพลังของจิตใช้ได้ผลจริงๆกับการมีชีวิตอยู่ของเราค่ะ เจี๊ยบเป็นหนึ่งตัวอย่างของผู้ฝึกจิต ผู้ฝึกพลังของความคิดพลังของความรู้สึกในการที่ทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างที่เราปรารถนานะคะ ก็ มาให้กำลังใจพี่น้องเรานะคะ หลายๆท่านที่ติดตามมาติดตามเจี๊ยบมาในช่อง YouTube นี้นะคะ แล้วก็ เข้าไปเรียนรู้ในคลิปต่างๆ เจี๊ยบจะขอส่งพลังทิ้งไว้นะคะว่าการฝึกพลังของจิต จะส่งผลกับชีวิตจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราจริงๆ แต่การฝึกมันจะต้องมีความมุ่งมั่น จะต้องมีความตั้งใจ แล้วก็เวลานะคะ เวลาบางครั้งเวลาบางคนเวลาสั้น บางคนเวลาเร็วในการที่คุณจะได้เป้าหมายที่คุณปรารถนาให้เป็นความจริงขึ้นมานะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีความเชื่อแค่ไหน ขึ้นอยู่กับว่าคุณ คุณปล่อยวางตัวตนเก่า หรือว่าภาวะชีวิตเก่าของคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ ในโลกปัจจุบันการ ดำเนินชีวิตการเป็นอยู่อาจจะยากขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าคุณได้เรียนรู้เรื่องของการใช้พลังของจิตอย่างต่อเนื่องและนำมันมาฝึกปฏิบัติ คุณจะมีความสุขในทุกๆในทุกๆช่วงเวลาของการมีชีวิตอยู่ แม้ว่าช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่ ยุ่งยาก เป็นช่วงเวลาที่ลำบาก เป็นช่วงเวลาที่ต้องต่อสู้มากๆ อะไรก็ลำบากไปหมดอะไรอย่างเงี้ย แต่ผู้ที่ฝึกพลังของจิตจะเป็นผู้ที่มีสภาวะที่ปล่อยวางอะไรต่างๆได้ง่ายนะคะ มองทุกอย่างเป็นบวก แล้วก็มีความสุข มีสันติสุขใน ในความรู้สึกในหัวใจมากกว่าการที่ เอ่อ ที่ต้องได้สิ่งของหรือว่ากายภาพเพื่อให้เกิดความสุขขึ้น เราจะรู้วิธีการปล่อยวาง แล้วเราจะอยู่กับในสภาวะโลกใบนี้ได้ ได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีความสุขนะคะ ก็เจี๊ยบอยากมาตอกย้ำให้ทุกๆคนนะคะ ตั้งใจฝึกต่อ ตั้งใจเรียนรู้ แล้วก็เอาไปลงมือทำ แล้วก็ฝึกลอง ลองฝึกใช้กับเป้าหมายเล็กๆนะคะ แล้วสะสมความสำเร็จเรื่อยๆ จนเป็นนิสัย คุณจะกลายเป็นผู้ที่มีแต่ความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตเหมือนที่เจี๊ยบฝึกปฏิบัติ เมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้ว เป็นคนที่มีสภาวะชีวิตที่ลำบาก แล้วก็มีหนี้สิน แต่พอเราฝึกเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จนะคะ ล้างจานสำเร็จ ซักผ้าสำเร็จ พับผ้าสำเร็จ ทำความสะอาดบ้านสำเร็จ ล้างรถสำเร็จนะคะ แล้วก็อะไรที่ขยายความสำเร็จออกไปเรื่อยๆ เราจะกลายเป็นผู้ที่ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จนะคะ ก็ ไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายๆ โดยไม่มีการลงมือทำค่ะ แต่ว่าบนการลงมือทำจะต้องมีความ ต้องมีความฝันหรือว่าเป้าหมายของสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำอย่างชัดๆนะคะ ให้เห็นเลยว่าคุณกำลังต้องการมีรายได้เดือนละ ห้าแสน บาทในปี สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ยกตัวอย่างที่เจี๊ยบนะคะ แรงปรารถนาคือมีรายได้เดือนละ ห้าแสน บาทในปี สองพันยี่สิบสี่ แบบง่ายๆ สบายๆ เจี๊ยบก็จะมีเป้าหมายอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็มี คือความฝันก็คือรายได้เดือนละ ห้าแสน บาทในปี สองพันยี่สิบสี่ อ่า พอมีรายได้เราจะไปทำอะไร เราจะเอารายได้นั้นไปดูแลพ่อแม่ดูแลตัวเองให้สุขภาพดีมีสุข แล้วก็ไปช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือคนที่เขาด้อยโอกาสกว่าเรานะคะ คืนสิ่งดีๆให้กับจักรวาลให้กับโลกของเรา นี่คือความฝันของเจี๊ยบที่อยากจะ เอ่อ ทำงาน เวลาที่เราประสบผลสำเร็จแล้ว มั่งคั่งร่ำรวยแล้วอยาก เราอยากช่วยกลับไปสู่จักรวาล ให้กับทุกๆคนได้มีโอกาสเหมือนเรานะคะ แล้วก็ อ่า อันนี้คือความฝันกับ กับพอความฝันเกิดขึ้นเจี๊ยบก็จะมีความจริงอย่างนี้ ก็เอามาบวกกัน เมื่อไหร่ที่เจี๊ยบเอาความฝันกับความจริงมาบวกกันได้แนบแน่นนะคะ ฝันฟินน่ะ ฝันแบบฟินๆน่ะ ความจริงจะเกิดได้เร็วขึ้น นี่คือสิ่งที่เจี๊ยบได้ไปตกผลึก ตกผลึกและจับต้องมันมานะคะ เมื่อไหร่ที่ใช้ความฝันกับ กับ กับสิ่งที่คุณวาดฝันว่าได้มาแล้วจะไปทำอะไร เข้ามาใกล้กัน ฟินแบบสุดๆ นั่นแหละคือความเร็วของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็ เจี๊ยบก็ เอ่อ ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบว่า มีความสุขในการทดลองใช้เรื่องของพลังจิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอ่อ จิตที่มีพลังจะสามารถดึงดูดความสำเร็จ ดึงดูดเป้าหมายที่คุณปรารถนาให้เกิดผลได้แบบง่ายๆสบายๆแน่นอนนะคะ ก็ลองติดตามชีวิตเจี๊ยบมาประสบการณ์ที่เจี๊ยบแบ่งปันเรื่องราวชีวิตที่เจี๊ยบแบ่งปันจะเป็นตัวอย่างให้คุณมีพลังที่จะสู้ต่อมีพลังที่จะเชื่อว่าการใช้พลังจิตส่งผลจริงๆนะคะ ณ ตอนนี้เจี๊ยบไม่ได้เรียนอะไรมากมายแล้วเพราะว่าสิ่งที่รู้มาตั้งแต่ปีสอง สองพันสิบหก สิบเจ็ด ที่เจี๊ยบไปเข้าเซมินาร์ที่ไปอ่านหนังสือฟังคลิปของคุณสจ๊วตไว เอ่อ เวนไดเออร์ หรือว่า เอ่อ รอนเดอร์เบิร์นนะคะ อับราฮัมฮิกส์ เจี๊ยบฟังเยอะมากแล้วก็ตกผลึกเข้าไปที่ ที่ในตัวเรา แล้วก็เอาแค่เทคนิคง่ายๆออกมาใช้ แล้วก็มันก็พาเราไปเรื่อยๆนะคะ มีหลายเรื่องเข้ามาทดสอบ แต่เราก็ผ่านมันได้มาเสมอ และเราจะผ่านไปสู่ความสำเร็จนั้นด้วยกันนะคะ เจี๊ยบก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเราทุกๆคน ช่วงนี้เจี๊ยบอาจจะไม่ได้ตัดคลิปใหม่มาแบบต่อเนื่องเหมือนที่ผ่านๆมา แต่ว่าเจี๊ยบอยากบอกว่าสิ่งที่เจี๊ยบถ่ายทอดไว้ในห้องแห่งนี้คือชีวิตจริงของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่เธอเคยมีปัญหาการเงินและเธอสู้ชีวิตมาจนเธอประสบผลสำเร็จ มีชีวิตที่สบายขึ้น มีเรื่องราว ได้ผจญภัยมากมาย แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวล มันอยู่ที่ความเชื่อของเราว่าสิ่งที่เราได้เลือกแล้วคือเรื่องของการฝึกพลังของจิต คุณเชื่อแค่ไหน คุณตั้งใจแค่ไหน คุณไปต่อแค่ไหน แล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงความสำเร็จที่คุณได้รับ เช่นเดียวกันกับที่เจี๊ยบเองกำลังสัมผัสอยู่ณวันนี้นะคะ ก็อวยพรให้กับทุกๆคนมีสุขภาพที่แข็งแรง เราจะปลอดภัย เราจะไปสู่ความสำเร็จด้วยกันนะคะ เราจะผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปด้วยกันค่ะ เจี๊ยบวนิดาเมลี่ นักพูดนักสร้างแรงบันดาลใจ ระดับโลกจากสวิตเซอร์แลนด์ ชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็น แต่มันจะเป็นอย่างที่คุณคิดและรู้สึกค่ะ รักทุกคนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ